มาค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะต้องอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดในวันต่างๆ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ กลับมาพบกับหมอแก้วอีกครั้งกับหวยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ ย้ำย้ำแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใครอยากจะเข้าเกาะหมอกลุ่มหมอแก้วพารวย กดเข้า คิว อาร์ Code ด้านนี้นะคะ นี่ครบเห็นไหมแล้วก็ถ้าจะดูดวงกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ หก สาม หก สาม ห้า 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 หนึ่ง สอง จะมีน้องเอเลขาคนสวยเป็นคนรับเรื่องนะคะ เพื่อเป็นการดูดวงจองคิวได้เลย จากราคาโปรโมชั่นบอกเขาว่าเอาราคาโปรโมชั่นสาม สามคำถาม สามร้อยเก้าสิบเก้า บอกน้องเอได้เลยนะคะ น้องเอจะจัดให้ หรือจะราคาปกติเพื่อดูแบบ full option พื้นฐานดวงปรับดวงชะตาดวงยินดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องหวยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อน แต่หวยรัฐบาลไทยหวยไทย เดี๋ยวจบคลิปนี้แก้วจะทำคลิปต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานดวงชะตากันก่อนว่าในระยะนี้ในวันนี้คุณควรซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรเป็นนำโชคให้คุณ เริ่มกันตั้งแต่วันอาทิตย์ได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนู ณวันนี้นะคะ ถ้าคำนวณตามเลขแล้ว แก้วแนะนำว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะที่ใช้ประจำเลขทะเบียนรถ โดยการนำเลขทะเบียนรถมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะคะ ย้ำคนเกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขทะเบียนรถ โดยการนำเลขทะเบียนรถมาบวกรวมกันแล้วซื้อจะเป็นเลขที่นำโชคให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์จริงๆวันนี้ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าคิดมากอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันได้ไพ่พระเพลิงคือความหงุดหงิดในใจ พอหงุดหงิดแล้วมันจะทำให้โชคลาภมันคลาดเคลื่อนได้ ถ้าเราหงุดหงิดไม่ต้องซื้อหวย ใครจะซื้อหวยหุ้นอะไรแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นกำลังหงุดหงิดห้ามซื้อ เพราะเดี๋ยวจะไม่ถูกนะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่ขงเบ้ง การวางแผนการคิดวิเคราะห์ที่ดีหรือการเดินทางต่างประเทศ แก้วแนะนำว่าถ้าใครที่มีเลขพาสปอร์ตซื้อเลขพาสปอร์ตได้เลยนะ คนที่เกิดวันอังคาร ถ้าใครเคยเดินทางต่างประเทศแล้วมีเลขพาสปอร์ตซื้อเลขพาสปอร์ตได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีเลขพาสปอร์ตให้ซื้อเลขบัตรประชาชนแทนค่ะ คนวันอังคาร ย้ำนะคะ คนเกิดวันอังคารให้ซื้อเลขพาสปอร์ต ถ้าไม่มีให้ซื้อเลขบัตรประชาชน สองตัวท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆกันนะคะ วันนี้คนวันอังคาร มาดูกันต่อไป นั่นก็คือวันพุธได้ไพ่เทพพฤหัส เออไม่ใช่ค่ะ โทษที วันพุธได้ไพ่พระพรหมฤาษี ได้ไพ่พระพรหมฤาษี แนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ เลขคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพุธ ย้ำคนเกิดวันพุธซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ ไม่ว่าจะอายุวันเดือนปีเกิดพศเกิด หรือเลขที่คุณพ่อชอบ เพราะคุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ มาต่อกันที่วันพฤหัสบดีนะคะได้ไพ่พานบุญจับนางมโนรานะคะไพ่บ่วงรักแก้วแนะนำว่าคนเกิดวันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองความรักครบรอบวันแต่งงานเมื่อไหร่ครบรอบการเป็นแฟนเมื่อไหร่ครบแรกครบรอบวันเจอกันเมื่อไหร่หรืออายุของแฟนหรือเลขที่เกี่ยวกับแฟนในกรณีที่คุณมีคนรักมีแฟนมีภรรยามีสามีหรือมีกิ๊กตอนนี้คุณรักใครที่สุดคุณซื้อคนนั้นแต่ถ้าในกรณีโสดคุณโสดคุณไม่มีอะไรไม่มีใครเลยคุณรักใครที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวคนที่คุณรักที่สุดก็ได้ไม่ว่าจะรักเป็นแบบพ่อแบบแม่แบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องซื้อเลยตอนนี้คุณรักใครที่สุดเอาคนนั้นอย่าใช้คำว่ารักเท่ากันไม่เอาเอาแค่คนเดียวก่อนนะคะตอนนี้คนวันพฤหัส มาดูวันศุกร์ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศกไพ่ใบนี้นะคะแก้วก็เกิดวันศุกร์เหมือนกันแก้วก็ดีใจที่ได้ไพ่ใบนี้เพราะวันนี้แก้วจะมีโชคถูกหวยถูกหวย แก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม ของตัวเองค่ะย้ำรหัส เอ ที เอ็ม ในกรณีที่คุณมีบัตร เอ ที เอ็ม หลายใบให้เลือกบัตร เอ ที เอ็ม ที่คุณใช้บ่อยที่สุดนะคะจะเป็นเลขให้โชคให้ลาภคุณแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม เวลากดเงินผ่านแอปพลิเคชันอะไรใช้รหัสแอปพลิเคชันในการกดเงินอะไรใช้รหัสอันนั้นนะจ๊ะ ในกรณีที่คุณไม่มี เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม หรือรหัส เอ ที เอ็ม ก็ใช้เลขบัญชีเงินฝากก็ได้เลขที่เกี่ยวกับเงินจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดูวันเสาร์ได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการพูดการเจรจาวันนี้การพูดการเจรจาของคุณเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือเลขเบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะขอให้เฮงๆนะคะคนวันเสาร์นี่จบไปแล้วทั้งเจ็ดวันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแบ่งปันคลิปนี้ด้วยแล้วก็ถ้าหวยรัฐบาลไทยรอสักครู่กำลังจะทำค่ะ